แหมลองได้กันกลิบเลย <laughs> ไรครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะยังดีที่บางคนร้องท่อนธรรมดาไม่ได้แต่พอก็จะเอายังไงนะก็ยังช่วยๆกันขอบคุณมากๆเลยนะฮะก็เพลงนี้ชื่อเพลงจะเอายังไงนะจริงๆแล้วเป็นเพลงเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงเก่านะใครทันวง Innocent บ้างครับ อ๋อไม่ทันใช่ไหมครับ อ๋อสงสัยจะรุ่นก๊อปไม้ใช่ไหมฮะ รุ่นนี้รุ่นก๊อปไม้นะฮะก็จริงๆแล้วเมื่อกี้เป็นเพลงของInnocent เก่านะเพลงของพี่โอมชาตรีนะครับชื่อเพลงจะเอายังไงแต่ว่าคือผมเองมีโอกาสได้เอามา cover ใหม่นะครับก็ทำความรู้จักแล้วกันถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะทั้งจริงแล้วเพลงเมื่อกี้ก็เพิ่งปล่อยมาได้ประมาณปีกว่าๆเอง นะฮะ ปล่อยจนละครจบไปแล้วนะครับยังเอามาร้องอยู่นะฮะแต่ผมสังเกตเห็น วันนี้มีใส่เสื้อหลากสีนะคืออะไรครับเดี๋ยวมีสีส้มสีส้มนี่คืออะไรครับมี ความหมายอะไรไหม อะไรนะฮะ ภาคหนึ่งครับ อ๋อแล้วผมเห็นมีสีเขียวด้วยใช่ไหมครับ ภาคสี่ ภาคเก้า แล้วเสื้อแดงอะครับ โอ้ไม่ใช่โอ้ขอโทษ อุ้ยพลาดแล้วเอาไปอ๋อ ขอโทษทีนะฮะก็ยังเหลืออีกเพลงนะครับก็เพลงสุดท้ายที่ผมจะร้องนะก็เป็นซิงเกิลใหม่ของผมเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าวันหน้าเนี่ยมีโอกาสคราวหน้านะผมสัญญาว่าคราวหน้าเนี่ยผมจะเอากีตาร์มาเล่นด้วยแต่วันนี้ค่อนข้างรีบพอสมควรนะฮะเดี๋ยวลองฟังซิงเกิลใหม่นะใครอกหักขอเสียงคนอกหักหน่อยครับผม แหมสวยเลือกได้ สวยเลือกได้ทุกคนเลย นะฮะ ลองฟังเพลงสุดท้ายแล้วกันนะครับชื่อเพลงหน้าที่ฉันคือเสียใจครับผม เอาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ ผมเชื่อว่าที่นี่มีแฟนคลับทั้งของตี๋เองนะครับของน้องปั๊มนะครับของปั๊มนะครับแล้วก็ของปุยฝ้ายนะฮะ น่าจะเคยฟังเพลงนี้นะฮะยังไงก็ช่วยร้องแล้วกันขอบคุณมาก ร้องต้องอินนิดนึง พูดไม่ออก เก็บคำว่าเธอเสียใจมันไว้ดีกว่า เก็บนาทีที่ต้องร่ำลากันในวันนี้ ไปอยู่กับคนที่เธอว่าเธอรักมากมายดีไหม เสียเลา จะมามัวฟูมฟายคร่ำครวญหรือฝืนทำไม ในเมื่อใจมันก็รู้แล้วว่าเธอไม่รัก และพร้อมจะไปเริ่มวันเวลาใหม่ๆกับเรื่องราวที่ใหม่ๆกับเขา ใช่ไหม มาฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริง และโปรดอย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง หน้าที่ของฉัน คือคนที่เธอเลือกจะทิ้ง จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียวคือเสียใจจนตาย เรื่องดีๆขอบคุณครับที่เราเคยได้มีให้กันฉันต้องเข้าใจ แต่นาทีสุดท้ายที่เราต้องลากันนี้ ได้โปรดอย่าเอามันฝืนขึ้นไม่เจ็บยังขึ้นไม่เจ็บได้ไหม อย่าขอมาฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่เป็นไร ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริง และโปรดอย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง หน้าที่ของฉันคือคนที่เธอเลือกจะทิ้ง จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียวคือเสียใจจนตาย อยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ไม่ไปจากฉัน แต่ว่ามันคงทำไม่ไหว เอาไหนๆที่นี่คนไม่อกหักเอาขอเสียงคนไม่อกหักหน่อยเร็ว เพิ่งเคยขอเสียงนี้ที่นี่ที่แรกนะเนี่ย เอาท่อนสุดท้ายนะครับขอแรงทุกคนใครที่รู้จักเพลงนี้นะขอช่วยร้องดังๆเลยด้วยกันมา ฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่ เป็นไร ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริงและโปรดไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง หน้าที่ของฉัน คือคนที่เธอเลือกจะทิ้ง จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียวอย่าเสียใจจนตาย จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียว คือรักเธอ จนตาย
เอาขอเสียงดัง